อย่านะคะ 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 คุณลูกค้า อย่านะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็ช่องพาเบิ่งโคราชบ้านเองค่ะ ยังจำวลีเน็ตวลีเด็ด โอ้ย พูดก็พูดผิดเนาะ ยังจำวลีเด็ดนี้ได้ไหม อย่านะคะ อย่านะคะ คุณลูกค้า แน่นอนค่ะ วันนี้คุณแม่มาค่ะ ทุกคน วันนี้คุณแม่มาค่ะ ทุกคน คุณแม่ของเราเปิดซิงเกิลมาใหม่ค่ะ ยังไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะ เกือบสองแสนวิวแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ คุณแม่ของเราไม่มีใครไม่รู้จักนั่นก็คือคุณแม่พิมพ์ คุณแม่พิมพ์ของเรานะคะ คุณแม่ Pimrypie นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ได้ดู เอ็ม วี นี้มากๆนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครยังไม่เคยได้ติดตามนะคะ ช่องนี้หรือว่าได้ติดตามอยู่แล้วนะคะ จะบอกเลยว่าคุณแม่พิมพ์ของเราจะเป็นคนแรงๆนะคะ พูดไปด่าไปแต่บอกเลยว่าจิตใจของของคุณแม่พิมพ์ของเรานะคะ เป็นคนจิตใจดีมากๆนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ บอกเลยว่าสวยรวยแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดู เอ็ม วี นี่นะคะ ซึ่งตัวตัวของดิฉันเองนะคะ ตัวเขาเองนี่ก็สนับสนุนแม่พิมพ์มาทุกอย่างเลยนะคะ บอกเลยว่าอยากจะให้ทุกคนดู เอ็ม วี นี้มากๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปชม เอ็ม วี นี้เลยค่ะ อย่านะคะ อย่านะคะ
ใส่มา
ไปเลยค่ะ
ใส่มา ใส่มา ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ คนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้า แค่เปิดไรก็มันน้ามันโน แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวา แก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบก ด่ามาได้ก็แรงๆนะคะ แต่กูด่ากลับนะ อย่านะคะอย่านะคะ
อย่านะคะอย่านะคะ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
อย่านะคะ อย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก เลิศพังพังเชิดเชิดภูมิภูมิสารแหน่สิจ้ะพูดด่าด่าบ่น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 ด่าด่าทำได้อย่างแม่ไหมลูก ได้มาเยอะแต่กูทำบุญมึงคงไม่กล้าใช้ เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนนะมึงอะกล้าไหมเงินในบัญชีกูมีร้อยล้านตั้งแต่ยี่ห้าแล้ว เห็นหน้ากูสวยอันแน่นอนกันหน้าที่ห้าแล้ว ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ คนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้า แค่เปิดไรก็มันน้ามันโน แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวา แก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบก ด่ามาได้ก็แรงๆนะคะ แต่กูด่ากลับนะ อย่านะคะอย่านะ
อย่านะคะ อย่านะคะ
คะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
อย่านะคะ อย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก ไม่มีใครจะรู้จักกู เข้าใจกูเท่าตัวกูหรอก ความเจ็บช้ำผ่านมาหมดแล้ว คงไม่ต้องให้ใครมาบอกกูล้มลุกคลุกคลานมาจนกางเกงเปิด เก็บแรงกำลังใจให้ตัวมึงเองเหอะ ชีวิตกระทืบแต่กูไม่ตาย ความเจ็บนี่แหละที่สร้าง Pimrypie ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ คนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้า
โอ้โห ดูสี สีดอกไม้
แค่เบอร์ไรก็มันนามันโน แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวา แก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบก ด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะอี อย่านะคะ อย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก อย่านะคะ อย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก อย่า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 นะคะ อย่านะคะ อย่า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 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ อย่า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 นะคะ อย่านะคะ อย่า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 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แม่งโคตรเก่งเลยเหี้ยชอบตัวเองชิบหาย
อุ้ย เลิศมากเลิศมากค่ะ คุณแม่ค่ะเลิศมากค่ะ บอกเลยว่า เอ็ม วี นี้นะคะ เอ็ม วี อย่านะคะ อย่านะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวตนของคุณแม่พิมพ์ของเรามากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ขายทุกอย่าง Pimrypie ขายทุกอย่างนะคะ ช่อง YouTube คนติดตามหลายล้านมากๆนะคะ บอกเลยว่าใครยังไม่ได้ดู ใครยังไม่ได้ติดตาม ใครยังไม่ได้อุดหนุนนะคะ ไปอุดหนุนคุณแม่เลยนะคะ บอกเลยว่านอกจากสวยเก่งใจดีนะคะ บอกเลยว่าไปดูคลิปแต่ละคลิปนะคะ ที่คุณแม่เขาทำไว้นะคะ ช่วยเหลือคนช่วยจริง ๆนะคะ ช่วยด้วยใจนะคะ ใครที่มองคุณแม่ว่าเป็นคนแรงๆนะคะ บอกเลยว่า ฉันคนนึงนี่แหละค่ะดิฉันคนนึงนี่นะคะ ที่รักคุณแม่มากๆเลยนะคะ ยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจนะคะ กับซิงเกิลแรกซิงเกิลใหม่ของคุณแม่ Pimrypie ด้วยนะคะ อย่าชมกันเพลินนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ให้กับช่องพาเบิ่งโคราชบ้านเองด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ